สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หงมีท่าออกกำลังกายสำหรับแขนค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีเครื่องมือนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ ไม่ต้องใช้ดัมเบลเลยนะคะ นั่งทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แขนแกว่งแบบนี้แล้วเป็นห้อยๆอย่างนี้ตามนะคะ